ร่วมกิจกรรมก็ทยอยมากันแล้วนะครับอ๋อแล้ววันนี้มาสนใจขี่รุ่นอะไรครับเป็นรถของปี
อ่ะ
สองพันยี่สิบสาม เลยนะ ตัวสองตัวนี้
ใช่ครับผมใช่ครับผม
ถือว่าเยอะแล้วนะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีด้วยของ
ครับ
Honda อยู่แล้ว
ใช่ครับ
นี่นะครับน้ำมันไดนามิกซ์ออยนะครับเป็นผู้ร่วมสนับสนุนการเดินทางในทริปนี้นะครับผมกินแล้วทำให้มีแรงในการเดินทางกลางคืนหลับสนิทนะครับแล้วก็ช่วยให้สุขภาพดีด้วยลดอาการปวดเมื่อยล้าตามร่างกายได้นะ กินแค่วันละสองแคปซูล กินง่ายเม็ดเดียว ทำให้มีกำลังเดินทางตลอดทริปเลย สนใจสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมทานเป็นประจำเลย สวัสดีทุกท่านนะครับอยู่กับช่องซิ่งกับชายนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ Honda BigWing Phitsanulok นะครับวันนี้มีกิจกรรม Test Drive Demo Day คัดวันแรกของศูนย์ Honda BigWing Phitsanulok นะครับก็จะมี Big Bike หลายรุ่นเลยนะให้มาทดลองขับมีตั้งแต่วันที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มีนานะครับวันสุดท้ายคือวันที่ สิบสาม มีนานะครับตรงกับวันจันทร์ใครที่สนใจอยากจะมาลองขี่ Big Bike ของ Honda BigWing Phitsanulok นะครับก็มาที่โชว์รูมได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไป ขี่กันหลายรุ่นเลยนะครับเดี๋ยวจะมารับชมบรรยากาศกัน ไป เดี๋ยวเราพาไปเดินชมบรรยากาศด้านในกันนะครับ อ๋อ สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็น ซี อาร์ เอฟ นะครับเป็นรถวิบากนะคือตัวนี้เป็นรถที่หายากมากนะครับแล้วตอนนี้รถมีเข้ามาแล้วนะใครสนใจของรถของ Big Wing พิษณุโลกหรือหารถรุ่นนี้อยู่อ่ะก็ลองทักเข้ามาได้นะรถ ตระกูลวิบากเนี่ยเขาจะเข้ามาเรื่อยๆนะผมเห็นเข้ามาทุกเดือนเลยแล้วก็ขายออกหมดทุกเดือนเลยนะครับใครสนใจก็ลองทักเข้ามาแล้วก็จองกับเขาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขบวน cbr หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับก็จะเป็นสีปีใหม่เลย แล้วก็รุ่นใหม่เนี่ยเขาจะเป็นเอ่อ Neo Sport นะเขาจะมี Quick Shifter มาด้วยนะครับจะเป็นสีดำครับ เป็นรถปีใหม่ก็ทยอยเข้ามาละตอนนี้รถของ Big Wing พิษณุโลกก็เข้ามาเพียบเลยนะใครที่สนใจรุ่นไหนอยู่เข้ามาดูได้นะไม่ต้องรอรถนะมารับรถได้เลยครับที่นี่มีรถเข้ามาใหม่เต็มเลยเป็นรถปีใหม่ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผู้ร่วมกิจกรรมก็ทยอยมากันแล้วนะครับ อันนี้ใครสนใจก็เอาใบขับขี่มาด้วยนะครับใบขับขี่แล้วก็อุปกรณ์นะแล้วก็มาลงทะเบียนที่ด้านหน้าได้เลย ไม่ยากครับกิจกรรมมีถึงวันจันทร์ที่สิบสามนะครับ
เกือบแล้วเสียเกือบแล้ว เดี๋ยวโดนไฟเสียมาไม่ไว้แต่ตรงนี้ก็มีเหรอ เนี่ยปกติเจอเนี่ย อันนี้ไม่
ก็อันนี้อันนี้คือรู้รู้ข่าวรู้ข้อมูลจากไหนครับ
อ่าจากเพจครับ
จากเพจอ่า Honda Big Wing พิษณุโลกใช่ไหมครับอ๋อแล้ววันนี้มาสนใจขี่รุ่นอะไรครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าเป็นตัว ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ครับ
อ๋อสนใจอยากลอง หกห้าศูนย์ อาร์ ครับแล้วน้องนะครับสนใจขี่รุ่นอะไรครับวันนี้
ของผมเป็น ซี บี หกห้าศูนย์ F ครับเอ้ย R ครับ
อ๋อ R ใช่ไหมอ๋อโอเควันวันนี้น่าจะได้สนุกกันแล้วมีรุ่นอื่นๆที่อยากลองขี่อีกไหมวันนี้เขาเปิดให้ขี่ตั้งหลายรุ่นเลยนะ
ครับผม ที่จริงก็อยากลองแทบทุกตัวครับ
ทุกตัวนะโอเคเดี๋ยววันนี้มีเวลาเดี๋ยวมาร่วมสนุกกันนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็ Rebel ห้าร้อยเนี่ยเมื่อกี้ผมได้ลองไปขี่แล้วนะรถเขาอะสิ่งหนึ่งที่ผมว่าเป็นจุดเด่นของรถสไตล์นี้อย่างหนึ่งเลยคือรถเขาไม่สูงเลยความสูงของเบาะต่ำมาก ความสูงของของเบาะเนี่ยคือ คนที่สูงหนึ่งร้อยหกสิบหรือดีไม่ดีอาจจะถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยก็น่าจะขี่ได้ด้วยซ้ำนะครับเมื่อกี้นี่คือผมลงไปนี่ยืนเต็มสองขาเลยแล้วก็แบบเหลือๆมากคันนี้เขาดีไซน์มาเป็นรถที่แบบว่าทุกคนขี่ได้นะสำหรับรถ Rebel ห้าร้อยเนี่ยของ Honda เนี่ยเพราะว่าด้วยทรงรถสไตล์ Bobble Cruiser มันไม่สูงอยู่แล้วด้วยครับ ก็ถ้าใครสนใจก็มาลองขี่ได้ที่งาน Demo Day นะมีถึงวันจันทร์ที่สิบสามมีนานะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณโชแล้วนะครับ เป็นไงบ้างคุณโชนี่ครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
กิจกรรม
ครับ
กิจกรรมวันนี้นี่มีกี่รุ่นครับที่ให้เราได้
อ่าก็จะมีในรุ่นของพวกซีรีส์ห้าร้อยนะครับจะเป็น
test drive กันบ้าง อ๋อ
ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ Rebel
ซี บีห้าร้อย เอ็กซ์ rebel ห้าร้อย
นะครับแล้วก็เป็น ซี บี อาร์ แล้วก็จะเป็น ซีบี
อ่า
ห้าร้อย เอฟ
อ๋อ แล้วก็
นะครับซีรีส์ห้าร้อย
จะเป็นซีรีส์ห้าร้อยนะ
ใช่ครับแล้วก็จะเป็นตัว
เป็นรุ่นขายเลยนะเนี่ย
ใช่ครับแล้วก็เป็นซีรีส์หกร้อยห้าสิบ
อ๋อหกห้าศูนย์
นะครับ ซีรีส์หกร้อยห้าสิบก็จะมีสองตัวนะครับ ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับแล้วก็ ซี บี หกร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับจะตัวนี้จะเป็นตัวใหม่
เป็นโมเดลใหม่เลยใช่ไหมครับ
เป็น Black ใช่ครับผมเป็น Black Edition นะครับสำหรับตัว
อ่า
Naked
อืม
ใช่ครับผม
เป็นรถของปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะ ตัวสองตัวนี้โอ้
ใช่ครับผมใช่ครับสองตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเป็นรถปีใหม่เลย
โอ
นะครับแล้วก็
้
สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจที่จะลอง test ได้ในรุ่นที่ใหญ่กว่านี้อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามอีกอีกรอบหนึ่งเพราะว่ารอบนี้เขามีแค่อ่าตัวตัวใน
อืม อ่า อ่า
นะครับตัวตัวในให้ก่อน
อ่า แต่สามแต่ว่าแต่ละรุ่นที่มาวันนี้ก็ห้าหกรุ่นแล้วนะก็ถือว่าเยอะแล้วนะ
ครับ ครับผม
แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีด้วยของ
ครับ
Honda อยู่แล้วนะ
ใช่ครับผม ก็ตอนแรกปกตินะครับจะมีรุ่น Import มาให้ด้วย
อ๋อโอ้
นะครับอ่าใช่ก็จะมีทั้งอ่า เอ็กซ์ เอ ดี วี เอ็น ซี เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ ซีบี
อืม
อาร์ หนึ่งพันนะครับแล้วก็
โอ
ซี บี
้
ซี บี พัน
โอ
นะครับแล้วก็อ่า
้
Africa Twin อะไรพวกนี้เลยแต่ไม่มี
โห
Gold Wing คันเดียว
อ๋อ นี่อันนี้คือใครที่สนใจที่จะรอขับขี่รุ่นใหญ่รุ่นที่ Import นำเข้ามาของ
อ่าครับผม ครับ
Honda นะ
ครับ
กดติดตามเพจ Honda BigWing Phitsanulok ไว้นะครับ
อ่าครับผม
เดี๋ยวถ้าเขามีข่าวสารอะไรอัปเดตที่จะให้ลองขี่รถรุ่นใหญ่อ่ะ เดี๋ยวเขาจะอัปโหลดลงในนั้น
ครับ
แล้วจะได้มาร่วมกิจกรรมกันนะครับ
ใช่กันครับผม
กดติดตามเขาไว้เลยนะครับ
ใช่
อันนี้แต่ทีนี้อันนี้วันนี้ก็คือก็จะมีการขับขี่หลาย
ครับ
ๆ รุ่นเนาะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้เราก็ได้ลองขี่ลองคล่อมแล้วล่ะ แล้วก็ผู้ร่วมกิจกรรมก็เริ่มทยอยมาแล้วนะ ใครที่สนใจนะครับก็มาร่วมได้นะครับ
ครับผม
งานมีถึงวันจันทร์ที่ สิบสาม มีนานะครับ
ครับ ครับ
มาเข้าร่วมกันได้นะครับ
ครับผม
ก็วันนี้ขอบคุณคุณโชมากนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้นะครับ
ครับ
ผมจะเข้าไปอ่านและตอบทุกคอมเมนต์เลย
ได้ครับผม
อยากรู้อะไรเกี่ยวกับ Honda BigWing หรือมอเตอร์ไซค์ Honda Promotion คอมเมนต์ไว้ได้นะ เดี๋ยวผมจะมาถามคุณโชแล้วมาตอบให้ครับ
ครับ ได้ครับผมยินดีครับ
ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับก็ อ่าตอนนี้เรามีการปรับเปลี่ยนเนาะตอนแรกจะไปขี่ที่สวนกันนะครับไปขี่ที่สวนกันแต่ทีนี้ อ่าเดี๋ยวใช้เส้นทางนะครับเส้นทางหลักเลยนะครับใช้เส้นทางหลัก อ่าถึงแยกอินโดจีนนะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าที่ประกบ นะครับเดี๋ยวมีเจ้าที่ประกบเนาะแล้วก็อ่าวนวนอินโดจีนกลับมานะครับวนวนวน วนวงเวียนอ่าวนวงเวียนกลับมานะครับรบกวนนะครับใช้ความเร็วประมาณไม่เกิน ไม่เกินเก้าอ่าเก้าแปดสิบเก้าสิบแล้วกันนะครับงดการขับขี่ชวาเฉวียว นะครับขับขี่แบบปลอดภัยดีที่สุด นะครับผมประมาณนี้ โอเคครับขอบคุณมากครับ ไม่เคยขี่ไกลๆเลยใช่ไหม
ไปไปยูไปยูเทิร์นวงเวียน
ว่าเงี้ย ว่ามันจะไปจะไป ไปอ่ะ ไปไม่ไปก็ตกเขามาก็จะตาม ไปสิคะ ไป ไปไปไปอ่ะ โอ้ ที่เลยมา
บ้าน